นางมือเอานั้นมาทีดิ ไม่ลงอันเนี้ยคลิปสุดท้ายละเหนื่อยละ เดี๋ยวต้องไปลงหลักสิบหลักหน่วยช่องนู้นเหลา เดี๋ยวจับเดี๋ยว เน้น ตัวตัดอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปลงช่อง ป้าแก้วพารวยให้หมด ไม่อันนี้สามคลิปละพอละช่องนี้ ไม่อันนี้มันช่องหลักเราไงเราไม่ลงไม่ได้แต่เดี๋ยวช่องมีปัญหาเราอืม ไม่เดี๋ยวให้น้องๆเขาตามไปช่องนู้นนะ ใช่ ไม่ไอ้นองพวกไอ้นองอะไรพวกเนี้ยมันให้สูตรมามันให้มาทำเองรู้ไหม มันไม่ได้ให้ ทำมาให้เลยมันบอกไม่ขี้เกียจทำให้ เหนื่อยเลยอัดหลายๆคลิปนั้น เอออัดเสร็จเดี๋ยวจะไปดูหนังแล้วติดหนังหนังจีน กำลังภายในเชียงเชียงเชียงชิงช่องช่องชิง <laughs> วันนี้วันอะไรเหรอ ยี่สิบเอ็ดเอ้าว่าแล้ววันพระเมื่อเช้าเนี่ยไปตักบาตรนะ เห็นคนออกมาเยอะเยอะว่าเออต้องเป็นวันพระแน่เลย นั่นไง เนี่ยเดี๋ยวเรามาลงสามสูตรให้พร้อมกันเลยเดี๋ยวจะได้จับเทียบเน้นหลักร้อยว่ามันจะมาหลักไหนเนาะอืม ค่ะสวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคนวันนี้ก็มาพบมาเจอกับช่องป้าวัน พารวยสองก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของ อ่างวดวันที่หนึ่งเดือนสี่แล้วนะคะเพราะว่า ป้าวันลงหลายๆช่องอะป้าวันเหนื่อยค่ะเนาะเดี๋ยวป้าวันมาลงให้ทั้งหมดสามสูตรเลย แล้วก็จับตัดทั้งหมดก็จะมีอยู่อ่า ห้าสูตรเนาะห้าสูตรห้าสูตรเนาะบนเนาะ เดี๋ยวป้าวันจะจับมาจับเทียบให้ตัดให้ว่า อ่าหลักร้อยเราเนี่ยจะเหลือเลขอะไรมั่งนะยังไงน้องๆก็ใช้วิจารณญาณนะคะ อ่าหลักสิบหลักหน่วย อ่าตัวเน้นตัวตัดตัวอะไรก็ไม่รู้อะเดี๋ยวป้าวันไปทำให้ที่ช่องป้าแก้วพารวยสองนะคะน้องๆอยากจะเห็นตัวเลขของเพื่อนๆที่ว่าส่งมาให้ป้าวันเนี่ย สูตรที่ส่งมาให้ป้าวันแล้วให้ป้าวันทำเองเนี่ยว่ามีตัวไหนมั่งมันจะชนมันจะอะไรกันไหมเนาะ ก็ไปดูช่องป้าแก้วพารวยนะคะ พิมพ์ป้าแก้วพารวยอย่างเดียวนะคะไม่ต้องใส่ซองค่ะเพราะมีช่องเดียวซึ่งช่องป้าแก้วเนี่ยก็จะเป็นช่องหลักของป้าวันอีกหนึ่งช่องนะคะช่องป้าทองพารวยนะคือเป็นช่องสำรองอะค่ะเผื่อช่องหลักของป้าวันทั้งช่องนี้และช่องป้าแก้วพารวยเนี่ยมีปัญหาน้องๆก็จะได้หาเจอเนาะช่องป้าทองพารวยเพราะฉะนั้นก็กดติดตามไว้เนาะกดติดตามไว้เดี๋ยวป้าวัน ช่วงนี้ป้าวันมีเวลาละเดี๋ยวป้าวันจะมาแบ่งปันให้เหมือนเมื่อก่อนนะคะน้องๆชอบชุดไหนก็พาไปจัดไปหาลอตเตอรี่ตั้งไว้เนาะ เออมามาอีกสักครั้งเอาค่ะสายเลขซองก็เหลืออีกสิบกว่าคนนะคะจะเต็มแล้วค่ะจะเต็มละเต็มห้าสิบคนป้าวันก็ปิดรับแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฮานอยกลุ่มที่สองเนาะ เอ สอง เอ สอง ห้องที่สองค่ะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นแนวทางลาวมาเล ลาวรวมแกนนะคะอ่าสนใจก็ทักมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มหวยหุ้นนะคะกลุ่มหวยหุ้นค่ะก็สนใจก็ทักมาค่ะไม่สนใจก็ผ่านนะคะอันนี้ก็จะเป็นช่องใหม่ของป้าวันเนาะช่องป้าแก้วพารวย อ่าป้าวันก็จะเอาอ่าเลข ของเพื่อนค่ะในในเซียนในกลุ่มเซียนหวยกลุ่มเพื่อนๆป้าวันน่ะนะคะก็จะเอาไปลงให้ซึ่งเพื่อนๆเขาก็ให้สูตรมาให้ป้าวันมาทำเองน่ะนะคะป้าวันก็จะสับสลับสับเปลี่ยนค่ะสลับสับเปลี่ยนอ่า งวดหน้านะก็จะส่งมาอีกสูตรอ่างวดนี้ก็ส่งมาคนละสูตรละสูตรละสูตรทั้งหมดก็จะมีอยู่หกสูตรเนาะพอชุดป้าวันก็จะมีอยู่กันเจ็ดคนค่ะนอกนั้นก็กลับบ้านเก่าหมดละนะ ก็ที่เหลือก็มีป้าวันรวมไปด้วยก็เจ็ดคนเนาะเจ็ดคนอ่าก็จะส่งสลับสูตรมาให้หมุนเวียน มาให้ป้าวันก็จะเอาไปทำลงช่องป้าแก้วพารวยซึ่งเป็นช่องหลักของป้าวันอีกช่องหนึ่งเนาะ น้องๆก็ อยากรู้ว่าตัวเลขตัวไหนหลักสิบมาตัวไหนชนตัวไหนหลักหน่วยมาตัวไหนชนตัวไหนอ่าป้าวันตัดเลขเด่นให้ตัวไหนชุดไหนเหลือมากน้อยกี่ชุดอ่าตัดหลักร้อยให้แล้วอะไรให้แล้วเหลือชุดไหนมั่งอะไรมั่งก็ไปดูช่องป้าแก้วพารวยนะคะ เอาค่ะไปค่ะ เดี๋ยวป้าวันอันนี้มาทำต้องหกสูตรอยู่นะนางมึงรู้ไหม เออเหลืออีกสามสูตรเลย ไม่เดี๋ยวจะเราจะเอามาชนกันหมดเลย จับชนกันหมดเลยว่าเด่นร้อยตัวไหน อุ้ยอย่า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  เมื่อเช้านี่นะป้าวันไปตักบาตรนะ ป้าวันเอ๊ะทำไมวันนี้คนเยอะจัง โอ้วันนี้วันพระนะป้าวันไม่ได้ดูใบปฏิทินนะอยู่จนลืมหน้าลืมหลังหมดเลย หลักร้อย หก รัฐบาลเนาะ อัดหลายๆคลิปก็เริ่มสมองเริ่มจะมึนชาไปหมดละ ตามหลักในประวันลงแค่วันละคลิปละคลิปแค่นั้นเองประวันไม่ใช่ลงเยอะ ถ้ามีเวลานะแต่ถ้าไม่มีเวลาก็จะได้ลงให้แค่คลิปเดียว แต่คลิปเดียวของป้าวันเนี่ยครอบคลุมหมดซื้อได้หมดก็เหมือนอย่างเช่นงวดที่ผ่านมาเนาะป้าวันมาลงเลขดับให้สามตัวที่เหลือก็เอาไปจับวินซื้อก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะเด้งบนเด้งล่างเนาะของป้าวันออกมาให้แต่ละชุด ซึ่งน้องๆที่ว่า เพิ่งติดตามป้าวันใหม่ก็อาจจะไม่รู้เนาะว่าเลขป้าวันเนี่ย ป้าวันให้ตัวเลขแบบไหนอะไรแบบไหนเออ ถ้าเอาเป็นนะเลขป้าวันเนี่ยเข้าทุกงวด รวยกันทุกงวดค่ะ เดี๋ยวป้าวันจะมาจับชนให้ซึ่งป้าวันเหนื่อยแล้วป้าวันจะไม่ อ้าวป้าวันว่าแล้วทำไมมันมัวมัวป้าวันไม่ได้ใส่แว่น เดี๋ยวใส่แว่นแป๊บเดียวค่ะ อ่ะมาสว่างถึงกรุงเทพเลย อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่สามนะคะซึ่งป้าวันเองก็ได้ลงไปสองสูตรแล้วเนาะ สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองอ่า ป้าวันอะไปอัปโหลดผิดต้องสองคลิปเนี่ยคลิปเหมือนกันเดี๋ยวคงต้องเข้าไปลบหรือว่ายังไงไม่รู้กลัวช่องจะมีปัญหากลัวคลิปมีปัญหานะเดี๋ยวต้องไปลบออกคลิปหนึ่งอะ ห้า เดี๋ยวเนี่ยเราจะมาจับชนกันละ อุ๊ยเจ็บศอกจัง มาลองศอก เออนี่เรามีที่รองศอกโอเคละ เดี๋ยวนะใจเย็นๆนะ อย่าใจร้อนถ้าใจร้อนก็ไปกินน้ำก่อนนะ การทำหวยต้องใช้เวลาเนาะถ้าเราอยากได้เลขที่ว่าเออมันเป๊ะมันปังมันแม่นนะเนาะ เดี๋ยวป้าวันอาจจะเป็นเที่ยงเที่ยงหรือบ่ายๆเดี๋ยวป้าวันค่อยไปลง อ่าทีละสองสูตรสองสูตรเนาะ ช่องป้าทองพารวย จับชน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 กัน ศูนย์ หนึ่ง อันนี้สูตรที่สาม เดี๋ยวป้าวันเอาสูตรที่สองที่เราลงไปแล้วมาใส่ไว้ก่อน เราจะเทียบกันดูอยู่ที่ อันนี้สูตรที่หนึ่ง ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด อันนี้จะมีห้าตัว ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง หก เนี่ยสองสูตรนี้นะป้าวันจะบอกน้องๆให้ สูตรเนี่ยถ้าเข้ามาเนี่ย ก็จะมาร้อยตัวหนึ่งอ่าสิบหรือหน่วย สองตัวค่ะมาตัวมาสองตัวค่ะถ้ามาร้อยเขาก็จะมาสิบหรือหน่วยป้าวันก็ไม่รู้เนาะจับใส่มันก็เหมือนกันนั่นแหละอืมนะ ก็จะมาร้อยแล้วก็สิบ นะมาสองตัวมาด้วยกันสองตัว นะที่ป้าวันเอามาแยกสูตรลงให้น้องๆดูเนี่ยเพื่อน้องๆถ้าว่าสูตรเยอะๆน้องๆอาจจะลางตาเนาะป้าวันก็จัดชุดเด่นชุดเน้นแค่เนี้ยแค่สองสูตรนี้ให้เนาะถ้าน้องๆจะเอาชุดนี้ก็ได้ไปทำหลักร้อยเนาะชุดนี้ก็ได้ชุดสองชุดเนี่ยค่อนข้างที่จะเป๊ะเนาะชุดนี้ก็เช่นกันก็จะมาร้อยหนึ่งตัวสิบหรือหน่วยหนึ่งตัวจะมาด้วยกันสองตัวค่ะนะคะเนี่ยสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนะคะ เนี่ยเดี๋ยวป้าวันจะเขียนติดไว้ให้ ซึ่งน้องๆก็สามารถไปขยายแล้วก็เอาไว้ดูได้เนาะ ก็สี่แล้วก็ห้ามีห้าสูตรใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกสูตรเหรอ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าสูตรแล้วมันจะหกสูตรได้ไงแล้วอีนางมึงไปนับไงวะ อืม เดี๋ยวป้าวันทำนี่เสร็จป้าวันไปลง หลักสิบช่องป้าทอง สักสูตรสองสูตรก่อนแล้วเดี๋ยวป้าวันจะเข้าไปดูผักสวนผักสวนครัวป้าวันที่อ่าเนี่ยที่อะไรอ่ะ อ่า คลองแห อำเภอคลองแหเพราะว่าตอนนี้มันแยกกันแล้วเนาะมันแยกเป็นอำเภออำเภอ หาดใหญ่นี่มีสองอำเภออำเภอหาดใหญ่ แล้วก็อำเภอคลองแห นะ เขามีสองอำเภอละณขนาดเนี้ย สูตรที่สี่ มีสองอำเภอเพราะว่ามันกว้างอะเนาะหาดใหญ่เขาขยายออกไปข้างนอกอะขยายขยายออกไปดูกว้างมากขี่รถเที่ยวเป็นวันก็ไม่หมด สูตรที่สี่หนึ่ง เราจะมาดูกันว่าตัวไหนที่มันชนมากที่สุด เราก็จะเอาตัวนั้นค่ะ นะคะ สาม สูตรนี้สูตรหลักร้อยป้าวันเนี่ยเป็นได้ทั้งหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยนะคะแต่เขาจะมาด้วยกันก็แค่สองตัวค่ะ นะคะเขาไม่มาด้วยกันสามตัว สูตรที่ห้าหก เราจะมาชนดูว่าหลักร้อยของเราเนี่ยเราจะได้ตัวไหน หลักหน่วยหลักสิบของเราเราจะได้ตัวไหนซึ่งก็ได้เลขมาสองหน่วยเนี่ย น้องๆก็เดี๋ยวไปดูหลักสิบหลักหน่วยป้าวันก็ค่อยมาจับใส่เนาะค่อยเอาหลักร้อยของช่องเนี้ย หลักร้อยหลักสิบหรือหลักหน่วยก็ได้เนาะที่มันมาด้วยกันก็ค่อยเอาไปจับใส่ที่โน่นเนาะที่ช่อง อ่าป้าแก้วพารวยนะป้าวันเดี๋ยวหลักสิบหลักหน่วยป้าวันจะไปลงให้เพราะว่าช่องป้าทองอ่ะป้าวันไปลงหลักร้อยไว้แล้วเพื่อเปิดการมองเห็นเนาะ ป้าวันไปลงไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว คลิป รู้สึกว่าจะลงไปสะสี่คลิปนะ อ่าเปิดการมองเห็นให้แค่สามคลิปอีกคลิปหนึ่งไม่รู้หายไปไหนเออหลักร้อยชุดที่หนึ่งแต่ป้าวันก็ได้ทำการเอาไปจับเทียบชุดหลักร้อยแล้วเนาะ ช่องป้าทองอ่ะแต่ว่ามันเป็นคนละสูตรเนาะมันไม่ใช่สูตรเดียวกัน อ่าทีนี้ล่ะ เดี๋ยวก่อน มันชนตัวไหน ศูนย์ เนาะ เราได้ตรงนี้ละศูนย์ แล้วก็สาม สาม อืม ห้า หนึ่งสองสาม แล้วก็ห้าเนาะ ทั้งหมดนี้มีห้าสูตรนั้นหลักร้อยที่ป้าวันจับชนกันเนาะ หก ห้า เจ็ด เจ็ดไม่มี เก้าเก้ามีสองตัวเราไม่เอา หนึ่งหนึ่งสองสามเราจะเอาสามตัวทั้งนั้นเลย เพราะว่าถ้ามันชนกันเยอะอย่างเงี้ยโอกาสที่ว่ามันจะมาก็เยอะเนาะ สอง หก หนึ่ง สองสามสี่ โอ้หกนี่มีสี่ตัวเลยเนาะ เหลือนั้นเดี๋ยวเราก็จะจับคัดเน้นเด่น ว่าสี่มีสองตัวเราไม่เอาสีนี้ตัดทิ้งไปเลยเราไม่เอาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเด่นเนาะเด่น สาม ห้า หนึ่ง หก นี่นะ อันนี้ก็มาได้ทั้งหลักร้อยหลักสิบเนาะ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยอ่ะ เนี่ยก็จะชนกันอยู่ที่ อ่า ศูนย์สามห้าหนึ่งหก ป้าวันก็จะตัดเด่นลงมาให้ เด่นที่สุดของวันนี้เนาะ ศูนย์ สาม ห้า หนึ่ง หก หลักร้อยของเราในงวดนี้เด่นที่สุดก็คือหกค่ะ เพราะหกมันได้สี่ตัวเนาะ มันไปชนกับสูตรน้องๆไหมก็ใช้วิจารณญาณเอานะคะ ซึ่งป้าวันเองก็ทำไปตามสูตรเนาะ สูตรมาตัวไหนก็คือป้าวันเอาตัวนั้นค่ะนะคะ เพราะถ้าป้าวันเก่งกว่าสูตรเนี่ยหลุดทุกทีเลย <laughs> ป้าวันเนี่ยส่วนมากอะชอบเกินสูตรนะไม่รู้ทำไมนี่ เออ อันนี้ไม่เกินสูตรละ อยู่ในสูตร เดี๋ยวป้าวันตีตารางให้ อันนี้เราก็จะทำเป็นเลขเด่นไป เด่นร้อยทั้งหมดนะ เดี๋ยวเราจะเขียนไว้ว่าเด่นร้อยทั้งหมดเนาะ อ่า อันนี้ก็ตีตารางก่อน จูบ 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 นี่ นี่ก็ลงมาหน่อย จูบ ไม่ต้องตีก็ได้มั้ง เด่น นี่นะ ป้าวันเขียนติดไว้นี่ เดี๋ยวน้องๆก็ค่อยไปขยายนะ เด่น ร้อย เด่นร้อย จับชนแล้วเลยเนาะ เด่นร้อย อืม ไม่แห้งเทียว แห้งช้าจังไม่ทันใจคนแก่เลยวะ เด่นร้อย จับ ชน แล้ว นี่นะอันนี้ก็ <coughs> เด่นร้อยจับชนแล้วทั้งหมดก็จะได้อยู่ที่ศูนย์ สาม ห้า หนึ่ง หกนะคะตัดลงมาให้เป็นตัวรองก็ศูนย์ สาม ห้าค่ะรองลงมาเด่นสุดก็หนึ่งและหกนะคะหนึ่งและหกค่ะเด่นสุดๆอ่าหลักร้อยของเราในงวดวันที่หนึ่ง เอาแล้วทำไมป้าวันไปเขียนเดือนสามมาเดือนสี่สิ อ่า วันที่หนึ่งเดือนสี่หกหกรัฐบาลไทยหลักร้อยของเราก็เด่นอยู่ที่หกนะคะเด่นอยู่ที่หกค่ะน้องๆชอบชุดไหนชอบหกชอบน้องๆชอบศูนย์ชอบสามชอบหนึ่งชอบหกก็เอาไปใส่นะคะ อ่าอยู่ที่ดุลพินิจของน้องๆนะคะบางทีป้าวันทำออกมาอย่างนี้แล้วอ่ะจับมาชนเนี่ยทั้งหมดนี้มันจะเป็นหลักร้อยใช่ไหมบางทีมันอาจจะ บิดก็ได้นะบางทีอาจจะบิดก็ได้น้องๆก็ใช้วิจารณญาณ ในการดูด้วยนะคะ อย่าอย่าเอาตามที่ป้าวันทำให้หมดเนาะน้องๆชอบตัวไหนที่อยู่ในใจน้องๆก็เอาตัวนั้นค่ะนะคะเอาตัวนั้นนะคะ อืม นี่ค่ะ เด่นค่ะเด่น อันนี้ก็จะเด่นรองเนาะเด่นรอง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 อันนี้ก็จะเด่นสุดหกนี่จะเด่นสุดๆค่ะเพราะว่าหกเนี่ยได้ถึงอ่าสี่ตัวเนาะหกนี่ได้สี่ตัวนะคะ หกนี่ได้สี่ตัวค่ะ งวดนี้อาจจะมาหกหกอะไรอ่ะ ถ้าได้หกมันจะมาหกอะไร เออ จะได้หกอะไร เออ หกอะไร อ่ะน้องๆแคปค่ะป้าวันเหนื่อยแล้วป้าวันจะไปแล้ว ก็ไม่มีอะไรจะพูดกับน้องๆแล้วเนาะถ้าน้องๆไม่ชอบที่ป้าวันจับชนเด่นให้แล้วเนี่ยเด่นร้อยจับชนแล้วเหลือทั้งหมด ห้าตัว ถ้าน้องๆไม่ชอบก็น้องๆก็ลองเอานี่ไปดูเพราะว่าสองสูตรเนี่ยสูตรนี้ก็จะมาร้อยและหน่วยหรือสิบก็ได้นะสองตัวอันนี้ก็จะมาอ่าร้อยหรือสิบหรือหน่วยสองตัวเช่นกันเนาะอืมน้องๆก็จับวินเหมือนป้าวันเงี้ยเนี่ยน้องๆมีเลขเด็ดตัวนึงก็มาใส่แล้วปัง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 แล้วค่อยไปหาเลขดับมาตัดเออไม่ยากหรอกนะอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย มันได้เด่นอยู่แล้วซึ่งซึ่งถ้าป้าวันจับวินให้อย่างเงี้ยมันก็จะมาร้อยมาสิบอ่ามาสิบมาร้อยมาสิบหรือว่ามาร้อยมาหน่วยก็ได้เนาะน้องๆก็มีเลขเด่นมาก็ใส่เลยปัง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 แอบก็ได้ละเห็นไหมสามตัวไม่ยากตรงไหนนี่ ตรงไหนที่มันยากเนี่ยซึ่งสูตรที่ว่ามันแม่นยำป้าวันก็ได้แยกออกมาให้แล้วเนาะสูตรที่ว่าแม่นยำที่ว่าเข้าทุกงวดอะ คือมาทุกงวดมาทุกงวด ป้าวันก็ได้เอามาลงให้แค่สองสูตรเนาะเนี่ยสองสูตรนี่นะอ่ะน้องๆแคปไป อ่ะสองสูตรเนี่ย อ่ะ อันนี้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นหลักร้อยที่ป้าวันจับชนให้ทั้งหมดของในงวดนี้นะคะแคปนะคะ ถ้าน้องๆอยากรู้ว่าหลักสิบหลักหน่วยป้าวันน่ะชนตัวไหนอะไรยังไงก็ ไปติดตามช่องป้าแก้วพารวยสองซึ่งก็จะเป็นช่องหลักของป้าวันอีกหนึ่งช่องนะคะ อยากรู้ก็ตามไปนะคะ นะคะ search แล้วก็พิมพ์ไปเลยป้าแก้วพารวยเดี๋ยวคลิปมันก็จะขึ้นมาดึงดังถ้าคลิปมันยังไม่เด้งเนี่ยก็น้องๆก็ อ่าเลื่อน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 หน่อยพยายามดูรูปโปรไฟล์พี่ไข่เนาะรูปพี่ไข่รูปสีดำใส่สร้อยเส้นเบลอเลยพี่ไข่เนาะ เออนะพยายามเลื่อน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 ขึ้นไปหน่อยเนาะก็หาดูก็ดูข้อความข้างบนหัวด้วยบางทีอ่า คลิปอ่ะเพราะว่าป้าวันยังลงคลิปน้อยเนาะคลิปมันอาจจะซ่อนตัวอยู่บางทีมันจะออกมาแต่รูปโปรไฟล์แล้วก็ชื่อช่องแค่นั้นเองเนาะ เพราะว่ามันยังมีคนเปิดการมองเห็นให้ป้าวันน้อยอ่ะเนาะถ้ามีคนเปิดการมองเห็นให้สักร้อยคนอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวคลิปมันก็จะขึ้นเด้ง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 ขึ้นมาเนาะ ก็ยังไงก็ ช่วยไปเปิดการมองเห็นให้ป้าวันหน่อยเนาะเดี๋ยวป้าวันก็จะไปเอาสูตรของเพื่อนๆทุกทุกคนที่ว่าทำเซียนเลขเก่งๆเอามาแบ่งปันให้ช่องนู้นค่ะช่องนี้อ่ะป้าวันก็อาจจะมาลงให้สัก สองคลิปสามคลิป คือไม่ให้ไม่ให้ช่องเราเนี่ยเอ่อ เอ่อมีปัญหานั้นนะ อาจจะมาลงหลักร้อยให้หรือว่าเลขดับให้เนาะช่องนี้เนาะอาจจะมาลงเลขดับให้สักสองคลิปอ่าหลักร้อยให้สักสองคลิปอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวหลักสิบหลักหน่วยอะไรพวกนี้ป้าวันก็จะเป็นลงช่องป้าทองพารวยให้หมดนะคะเอ้ยไม่ใช่ช่องป้าแก้วพารวยนะคะยังไงอยากรู้ก็ลองไปติดตามดูเนาะ เข้าไปแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ป้าวันด้วยนะจะได้เปิดการมองเห็นเนาะเผื่อเพื่อนๆที่ว่า อ่า ไปติดตามยังหาไม่เจอก็จะได้มองเห็นเนาะว่าอ๋อ ว่าเลขมีตัวเลขอะไรมั่งนะ เอาค่ะเดี๋ยวป้าวันก็จะไปช่องนู้นละค่ะเดี๋ยวป้าวันจะไปลงคลิปช่องนู้นก่อนเนาะ ก็สำหรับช่องนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของในงวดวันที่หนึ่งเดือนสี่หกหกรัฐบาลของงวดนี้นะคะเพราะว่าถ้าป้าวันมาอัดเยอะๆเนี่ยป้าวันก็เหนื่อยค่ะเหนื่อย <laughs> เนาะยังไงน้องๆก็ใช้วิจารณญาณเนาะ ว่าเลขมันจะมาตัวไหนได้เนาะอืมอันนี้ก็จะมาร้อยแล้วก็สิบหรือว่าหน่วยก็ไม่รู้เนาะเขาจะมาแค่สองตัวแค่นั้นแหละเขาจะไม่ถ้าถ้าเป็นชุดอย่างเงี้ยเขาอาจจะมาด้วยกันสองตัวสิบหน่วยได้นะถ้าเป็นชุดเป็นชุดอย่างนี้นะ ก็อาจจะมาด้วยกันร้อยสิบหน่วยได้แต่ถ้าว่าจับชนอย่างนี้แล้วเนี่ยโอกาสที่ว่าเขามาเขาจะมาร้อยแล้วก็สิบหรือหน่วยก็ไม่รู้เขาจะมากันแค่สองตัวเนาะเนาะมาแค่สองตัวมามาร้อยแล้วก็มาสิบอย่างเงี้ย นะ เออน้องๆก็ถ้ามีเลขในใจแล้วก็จับมาใส่ข้างท้ายเลยปั้งรางวัลที่หนึ่ง <laughs> เนาะยังไงก็ขอให้น้องๆโชคดีกันทุกคนให้ได้มีเงินใช้วันที่หนึ่งเนาะสี่โมงครึ่งก็ให้เราได้เฮได้ฮากันนะ ยังไงก็ให้ได้เฮได้ฮากันทั้งยกช่องเนาะ ค่ะยังไงป้าวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ